มีใครอยู่ตรงนั้นไหม
ช่วยหัว ช่วยหัวแกอยู่ไหนนะ ไอ้โจรขโมยแพะบ้าเอ้ย ช่วยหัว
คุณครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม
แพะหายไปเหรอ ช่วยหัว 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 ช่วยหัว
มีใครอยู่ตรงนั้นไหม
ช่วยหัว ช่วยหัวแกอยู่ไหนนะ ไอ้โจรขโมยแพะบ้าเอ้ย ช่วยหัว
คุณครับ ช่วยผมหน่อยได้ไหม
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ลู่เจ้าซี
ลู่ไหน ลู่ที่แปลว่าถนน หรือลู่ที่แปลว่ากวาง
ลู่ที่แปลว่าทวีป เจ้าที่แปลว่าความชัดเจน กับซีที่แปลว่าตะวันตก ลู่เจ้าซี
เพศล่ะ
ชาย
อายุ
ยี่สิบแปด
ขโมยแพะมากี่ครั้งแล้ว หัวเราะทำไม ฉันกำลังถามว่าขโมยแพะไปทำไม
คุณทำผมเสียเวลาไปห้านาทีกับคำถามไร้สาระของคุณ ถ้ามีสามัญสำนึกสักนิดจะรู้ว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นบนตัวผมราคาแพงกว่าแพะอีก
ก็ฟังขึ้นอยู่
ผมจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายนะ ผมเป็นคนช่วยแพะตัวนั้นไว้
เข้าใจแล้ว นายใจดีมากเลย นายเห็นแพะบาดเจ็บอยู่ในพุ่มไม้ นึกสงสารก็เลยช่วยมันไว้ ถ้าไม่ประสบอุบัติเหตุซะก่อน นายจะเอาแพะของฉันไปถึงที่ไหนล่ะ ขอมือ เจ็บตรงไหนอีกมะ
ผมปวดหัว อาจต้องทำซีทีสแกน
ฮะ ที่นี่ดูเหมือนมีเครื่องซีทีงั้นเหรอ คลื่นไส้มะ
แล้วถ้าผมคลื่นไส้อะ
ถ้าเป็นปกติ ฉันจะโทรแจ้งโรงพยาบาลให้ แต่ฝนตกเลยไม่มีสัญญาณ ถ้ารู้สึกคลื่นไส้ก็อ้วกออกมาเลย
งั้นผมไม่อ้วกแล้ว
งั้นคุณก็สบายดี
ผมเจ็บขาเจ็บมากๆเลยด้วย
ฉันรักษากระดูกเคลื่อนไม่ได้ รอเดี๋ยวนะ ผอ.คะ ช่วยมาดูคนไข้หน่อยค่ะ
กำลังไป
พวกเขาเล่นหมากรุกกันอยู่นะ
ใช่ ตอนนี้เราออกเวรกันแล้ว
ตรงทางเข้าเขียนว่าฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ได้ งั้นก็จ่ายค่ารักษามาสิ ยี่สิบสี่ หยวน เรารับทั้งอาลีเพย์บัตรเครดิตและเงินสด
ผมตอนนี้เอ่อคือเอ่อ
นายขโมยแพะฉัน บ่นเรื่องการรักษาของเรา ค่ารักษาก็ไม่จ่ายอีกหืม
เฮ้ยขอโทษแล้วกัน ผมจะนั่งรอนะ
คลินิกหมู่บ้านเขาหยวน เจ้าหนูผอ.อยากรู้ว่ากระดูกขาเธอเคลื่อนไหม
ใช่แล้ว ขอดูหน่อยนะ อ่ะ ขึ้นเตียงเลย
อ๋ออ๋อครับ
อืม
อ๋อเอ่อใช่ครับตรงนั้นเลยครับ
เสี่ยวเยี่ย
ค่ะ
นี่ ลองจับแล้ววินิจฉัยดู
เอออ๋อ เยี่ยมเลย ผมก็ควรเรียนรู้ไว้เหมือนกัน
อืม
ทรัพยากรบนภูเขามีจำกัด ถ้าเราทำพลาด นายจะแย่เอานะ
ผมกลับเข้าเมืองไปเอ็กซเรย์ดีกว่า ขอบคุณนะครับ
อู้จะไปไหนไม่เป็นไรหรอก
รองผอ.คะ ถึงกระดูกเท้าเคลื่อนก็ไม่เป็นไร คิดซะว่าเป็นการซ้อมมือ
ใช่ใช่ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ
เอ่อเอ่อขอบคุณนะครับ แต่ผมไม่อยากรักษาแล้ว
เอ๋ อยู่นิ่งๆสิขาหักขึ้นมาอย่ามาโทษกันนะ
พวกคุณนี่ เฮ้ย
ไฟดับอีกแล้วผอ.กระดูกเขาไม่เคลื่อนใช่ไหม
วินิจฉัยได้ถูกต้อง แค่เคล็ดเล็กน้อย อืมพ่อหนุ่ม เธอกลัวเจ็บมากเลยเหรอ
เออเออครับ เดี๋ยวผมทำเองครับ
ไม่ต้องกังวลให้ผอ.คลินิกฝังเข็มให้สักหน่อยเดี๋ยวก็หายแล้วฉันฝังเข็มไม่เป็นแต่ผอ.คลินิกเก่งมากเลยนะ
อืม มา
คลินิกหมู่บ้านเถาหยวน
ลองยืนบนพื้นดูสิ
ครับ เอ๊ะ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
รวมฝังเข็มแล้วค่ารักษาห้าสิบห้าหยวน
เออผมเอาเงินไว้ในรถน่ะ ลงบัญชีผมไว้ก่อนนะ
ลงบัญชี พูดแบบนั้น คิดว่ามันถูกแล้วเหรอทั้งที่ใส่เสื้อผ้าราคาเท่าแพะทั้งฝูง
ไม่ต้องห่วง กลับมาแล้วผมจะคืนเงินให้ บริจาคเครื่องซีทีให้ด้วย
หืมเครื่องซีทีเหรอ
มันเป็นของมือสองจากโรงพยาบาล หวังว่าคุณจะไม่ถือสานะครับ
อ่าเราก็ ไม่ถือสาหรอก
ผมจะบริจาคเวชภัณฑ์กับยาให้ด้วย
เยี่ยมเลยขอบคุณ
ฉันน่าจะหาโรงพยาบาลให้คุณไปทำซีทีสแกนสมองนะ
เออที่นี่มีโทรศัพท์ไหมครับขอยืมหน่อยได้ไหม
อ๋อ ได้สิอยู่ตรงนั้นน่ะ
ขอบคุณครับ
อ๋อ เป็นเรื่องปกติบนภูเขาเวลาฝนฟ้าคะนองจะไม่มีสัญญาณ
ไว้ฉันจะทายาสมุนไพรให้อีกทีไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะอย่าเป็นหวัดซ้ำเข้านะ
ขอบคุณมากนะครับ
เฮ้อไม่ต้องเกรงใจเลยเรารอเครื่องซีทีของเธออยู่
เอ่อที่นี่ไม่มีที่วางเครื่องซีทีหรอกนะแถมต้องมีเจ้าหน้าที่มาใช้เครื่องอีก เอ่อถ้าอยากบริจาคจริงๆก็บริจาคเครื่องอัลตราซาวด์แทนสิได้ไหมล่ะ
ได้ครับ
<laughs> ใจดีจริงๆ